รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะตรวจเยี่ยมให้กำลังใจนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยชุดเตรียมสู้ศึกพาราลิมปิก 2024 ค่ะ ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวา 2550 จังหวัดนครราชสีมา นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเข้าตรวจเยี่ยมให้กำลังใจนักกีฬาพิการทีมชาติไทยค่ะที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาพาราลิมปิกเกมส์ครั้งที่ 17 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสโดยมีนายจีรวัฒน์อรัญญกานนท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานางโปรดปลานสมานมิตรรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายส่งเสริมกีฬาและนายไมตรีคงเรืองนายกสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมตรวจเยี่ยมค่ะนายเสริมศักดิ์กล่าวว่ารัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญของพาราลิมปิกและได้จัดสรรงบประมาณเพื่อส่งคณะนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ไปร่วมการแข่งขันเพื่อแสดงให้เห็นความสามารถในวงการกีฬาแล้วก็เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยและประเทศต่างๆทั่วโลกแล้วก็ขอให้นักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทุกคนแข่งขันด้วยความตั้งใจมีน้ำใจนักกีฬาอย่างแท้จริงและขอให้ภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่แทนพี่น้องคนไทยทั้งประเทศค่ะ
โดยหลังรับโอวาทแล้วเนี่ยนะครับนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยก็ได้รับมอบกระเช้าผลไม้นะครับก็มีนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยเข้ารับมอบนะครับมีกีฬาวีลแชร์เรซซิ่งนะครับมีกีฬาวีลแชร์เทนนิส กีฬากรีฑาแขนและขานะครับปิงปองแขนและขากีฬาว่ายน้ำแขนและขาครับแล้วก็กีฬายิงปืนคนพิการนะครับสำหรับทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยก็ได้รับสิทธิ์เข้าแข่งขันพาราลิมปิกเกมจำนวน 69 คนจาก 13 ชนิดกีฬา 4 สมาคม ซึ่งมีกำหนดเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันพาราลิมปิกเกมครั้งที่ 17 ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสระหว่าง 28 สิงหาคมถึง 8 กันยายนต่อไปครับ